สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอคลองสานจังหวัดชัยภูมิครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนเดินทางท่องเที่ยวในอำเภอคลองสานกันเป็นเวลา 2 วัน 1 คืนนะครับ และนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่กำลังได้รับความนิยมจากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติ และที่นี่คือทิวหมากบ้านผาเบียดครับ และนอกจากทิวหมากที่บ้านผาเบียดที่อำเภอคอนสารยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายที่ครับ เราจะพาทุกคนไปดูสัตว์ป่าหายากที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว และจะพาไปชมบรรยากาศน้ำผุดธรรมชาติที่น้ำผุดทับลาวกันด้วยนะครับ สำหรับที่พักของพวกเราในค่ำคืนนี้ เราเลือกที่พักสไตล์แคมปิ้งซึ่งที่พักจะอยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ กับการเดินทางในครั้งนี้ของพวกเราจะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้กับคลิปอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ อีกหนึ่งเมืองที่ต้องมาเยือนสักครั้ง นี่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นเวลา 2 วัน 1 คืนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูกันว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ นี่ครับบรรยากาศเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ นี่ครับตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์นะครับป่าภูเขียวที่ชัยภูมิครับ เดี๋ยววันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวสวนสัตว์กันนะครับครับเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูด้านในครับ นี่ครับเดินเข้ามาจุดแรกจะเจอกับน้องกวางนะครับ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวมีเนื้อที่ประมาณ 420 ไร่ ส่วนจะมีสัตว์อะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ นี่ครับที่เราได้ยินเสียงนี้ก็จะเป็นพวกชะนีนะครับ มีลิงมีชะนีนะครับอยู่ทางด้านนี้ครับ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวเป็นสถานที่เพาะพันธุ์สัตว์ป่าแปลกๆที่หาดูได้ยาก โดยจะเปิดให้เข้าชมวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งถึงเวลา 4 โมงเย็นนะครับ นี่นะครับช่วงวันหยุดนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับพาเด็กๆนะครับมาเที่ยวมาดูสวนสัตว์กันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ จระเข้นะครับ จระเข้ตัวใหญ่ ด้านนี้เป็นงูเหลือมนะครับ โอ้โหตัวใหญ่มากครับ นี่ครับจุดนี้จะเป็นในส่วนของสัตว์ปีกนะครับ เหมือนเป็นสวนสัตว์ย่อมๆนะครับ นี่นะครับจุดนี้จะเป็นหมีควายนะครับแล้วก็หมีหมาหรือหมีคนนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราให้อาหารหมีครับ
เองมันไหวของอาหารกินแมลง
ตรงนี้ก็จะเป็นหมี โอ้โหนี้หมีตัวใหญ่เลยครับ ครับบรรยากาศครับ เดี๋ยวเราพาเดินรอบๆนะครับ ครับเราได้ยินเสียงแปลกๆครับอยู่ทางด้านนี้ครับเดี๋ยวเราเดินมาดูนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีพวกลิงนะครับแรคคูนชะมดเช็ดนะครับ ที่นี่เหมาะสำหรับการพาเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษามากครับ อากาศก็ร่มรื่นนะครับ ต้นไม้เยอะมากครับ ครับตัวนี้ลิงกระรอกครับ นี่ครับเราได้ยินเสียง อยู่ทางด้านนี้ครับแต่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูครับ โอ้โหเสือครับ ทางด้านนี้จะเป็นเสือนะครับ เป็นเสือโคร่งนะครับ ถ่ายให้ดูไกลๆนะครับเราไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูจุดอื่นนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นเสือดาวนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นเสือโคร่งนะครับอีกจุดหนึ่งตรงนี้จะตัวเล็กกว่าเมื่อกี้นี้ครับ เดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆครับ นี่เป็นแมวดาวนะครับไม่เห็นตัวครับอ๋อนี่ครับตัวเล็กๆครับนอนขดอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นหมีขอนะครับ นี่ครับ หมีขอจริงๆครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ เหมาะสำหรับพาเด็กๆมาทัศนศึกษานะครับ นี่ครับจุดนี้จะเป็นไก่ฟ้านะครับเป็นไก่ฟ้าคอแหวนนะครับ ตรงนี้เป็นไก่ฟ้าสีทองนะครับ ครับเยอะเลยครับ นี่ครับที่ค่อนข้างกว้างนะครับที่นี่เราอาจจะพาเพื่อนๆดูได้ไม่หมดนะครับครับพอดีเดี๋ยวเราจะต้องไปจุดอื่นต่อครับ นี่นะครับตอนนี้เราเดินออกมาด้านนอกแล้วนะครับที่จอดรถนะครับนี่ครับในช่วงวันหยุดก็จะมีเพื่อนๆนะครับพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ ครับลืมบอกไปครับที่นี่เข้าฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงครับ นี่นะครับตอนนี้เราพาทุกคนมาอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวนะครับของจังหวัดชัยภูมินะครับ ที่นี่คือน้ำผุดทับลาวนะครับ เมื่อกี้เราไปจอดรถเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำผุดกันครับ ที่น้ำผุดทับลาวนะครับก็จะมีร้านอาหารนะครับอยู่ทางด้านนอกนะครับเราก็สามารถนั่งกินที่ร้านได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะมานั่งกินที่ริมน้ำก็ได้นะครับจะมีบริการเสื่อนะครับฟรีนะครับ เราพาไปดูน้ำผุดครับ นี่ครับบรรยากาศน้ำผุดทับลาวนะครับ ครับพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ น้ำผุดทับลาวส่วนลูกชาติที่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้และสายน้ำจากใต้ดิน โดยสายน้ำจะผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ผ่านชั้นหินปูนสะสม จนเกิดเป็นแอ่งน้ำใส สีฟ้าอมเขียว มองเห็นพื้นทรายและโขดหินด้านล่างได้อย่างชัดเจนครับ ที่น้ำผุดทับลาวจะเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 นจนถึงเวลา 16:30 น.นะครับ ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่น้ำผุดทับลาวครับ ไปหาที่นั่งก่อนครับพอดีเราสั่งอาหารไว้ครับเราหาที่นั่งข้างๆเลยนะครับ น้ำผุดทับลาวครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ไปอีกหนึ่งสถานที่ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานที่เที่ยวนะครับ ที่อำเภอคลองสานนะครับ ที่นี่คือบ้านผาเบียดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทิวหมากนะครับ บ้านผาเบียดกันนะครับ นี่ครับ เรากำลังลองรถอยู่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เช่านะครับ จักรยาน 40 บาทนะครับ มอเตอร์ไซค์60 บาทครับ แล้วก็มีซาเล้งเมื่อกี้นี่ครับ ไปรับไปส่งนะครับ 80 บาท นี่ครับ ทุกคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับจะต้องเอารถมาจอดที่ลานวัดนะครับนี่ครับ แล้วก็มีรถบริการครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทิวหมากบ้านผาเบียดครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราขี่ ATV นะครับ ไปที่ทิวหมากบ้านผาเบียดนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ทิวหมากบ้านผาเบียดตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยยางอำเภอคลองสานจังหวัดชัยภูมิ เป็นหมู่บ้านที่ใช้ประโยชน์จากน้ำผุดธรรมชาติ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในส่วนของชาวบ้านที่นี่ ทั้งการปลูกหมากและปลูกพลูเป็นอาชีพแทบทั้งหมู่บ้านครับ ซึ่งอาชีพต่างๆ จากหมากและพลูก็สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับชาวบ้านจากรุ่นสู่รุ่นครับ และด้วยเหตุผลนี้ทางชุมชนจึงได้มีการพัฒนาสวนหมากที่มีความสวยงามให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามและเป็นธรรมชาติของต้นหมากที่มีอายุนับร้อยปีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวที่ทิวหมากบ้านผาเบียดนะครับ แนะนำที่จอดรถฟรีที่ลานวัดทุ่งสว่างวนารามนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าเราเนี่ยครับผม ทิวหมากบ้านผาเบียดครับ สวยมากครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ทิวหมากนะครับ บ้านผาเบียดนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะครับ ที่บ้านผาเบียดนะครับ
มีเส้นทาง 5 กิโลและ 15 กิโล5 กิโลราคา 400 บาท 15 กิโล 550 5 กิโลก็จะออกทางออกแนว adventure ลุยป่ามะขาม ลุยสวนมะพร้าว ลุยป่าอ้อย ลูกค้าประทับใจแน่นอนครับ
ครับผม
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ตลอดเส้นทาง
โอเค ขอชื่ออีกทีครับ
แอนฟิล ATV ครับ
Anfield ATV นะครับผม
ใช่ครับ
โอเค
เป็นแฟนแมนยูก็เข้าได้ครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ทางร้านมีกิจกรรมให้เล่นเยอะนะครับยิงธนูปาเป้าปาลูกโป่ง
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครับผมครับ นี่นะครับบรรยากาศที่บ้านผาเบียดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันครับ คืนนี้เราพักเป็นลานกางเต็นท์นะครับสไตล์แคมปิ้งครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ลานกางเต็นท์นะครับ นี่นะครับตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ลานกางเต็นท์นะครับที่นี่คือ My Dream Camping นะครับครับลานกางเต็นท์ My Dream ครับพอดีเรา search หาข้อมูลมานะครับที่นี่สวยมากครับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับจุดนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับเป็นสนามหญ้านะครับจะมีการทำความสะอาดพื้นที่สำหรับกางเต็นท์อยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปที่รถก่อนครับวันนี้เราจัดเต็มมาเลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์แคมปิ้งของเราเต็มคันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่สำหรับกางเต็นท์ก่อนนะครับนี่ครับเราน่าจะเลือกใกล้ๆนี่แหละครับ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากางเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวลานกางเต็นท์นะครับ My Dream Camping นะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับ ครับตรงนี้จะเป็นเต็นท์กระโจมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเต็นท์มานะครับก็สามารถมาเช่าพื้นที่เต็นท์ตรงนี้ได้ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับนี่ครับจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินของทางคาเฟ่นะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของเป็นคาเฟ่นะครับที่ My Dream นะครับเป็นลานกางเต็นท์ที่เรามาพักวันนี้ครับ ในส่วนของคาเฟ่ที่นี่นะครับก็จะมีเป็นร้านขายของด้วยนะครับครับก็จะมีเป็นพวกของกินมาม่าปลากระป๋องอะไรพวกนี้เครื่องดื่มใครที่มาพักที่นี่ก็สามารถมาซื้อที่คาเฟ่นี้ได้ครับ คาเฟ่นี่คือเราสามารถสั่งของได้ถึง 3 ทุ่ม
ใช่ค่ะ
แต่คาเฟ่ปิด 6 โมง
เป็น ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นพวกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะปิด5 โมงเย็นแต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มหรือของในร้านจะสั่งได้ถึง2
อ๋อ
ทุ่ม
สั่งได้ถึง 3 ทุ่มก็จะมีคนอยู่
ใช่
ที่นี่อยู่แล้ว โอเคประมาณนี้ครับผม ครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของรอบๆลานกางเต็นท์กันนะครับ นี่นะครับทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่ครับเป็นจุดห้องน้ำใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินลงไปชมด้านล่างครับ ที่พักของที่นี่นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็น เต็นท์กระโจมนะครับเต็นท์กระโจมอย่างเดียวเลยนะครับจะไม่มีบ้านนะครับนี่ครับบรรยากาศร่มรื่นมากครับ นี่นะครับในส่วนทางนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับ แล้วก็จุดทิ้งขยะนะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งจุดนะครับของที่นี่นะครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูห้องน้ำครับ เป็นห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายนะครับแยกกันนะครับ นี่เป็น ในส่วนของโถปัสสาวะนะครับก็ สะอาดมากครับ จุดล้างหน้านะครับ ในส่วนของห้องน้ำครับ ก็จะเป็นทั้งห้องน้ำแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ นี่ครับ เหมือนกันครับ2ห้องนะครับ เดี๋ยวลองไปดู ห้องน้ำหญิงนะครับแต่เราอาจจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับ นี่ครับในส่วนของห้องน้ำหญิงครับ ก็น่าจะ เหมือนกันนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเต็นท์กระโจมอีก2หลังนะครับ ในส่วนของนี้จะเป็นที่ล้างจานนะครับนี่ครับเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูจุดกางเต็นท์ของพวกเราครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวลองเดินไปดูทางด้านนี้บ้างครับ เห็นเขาว่ารอบๆลานกางเต็นท์ที่นี่จะมีน้ำด้วยนะครับ น่าจะอยู่ใกล้กับน้ำพุทับลาวนะครับนี่ครับเลยมีน้ำ ประมาณนี้เลยครับน้ำจะออกเป็นสีเขียวๆนะครับฟ้าๆนะใสเลยครับ ลานค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ครับสามารถกางเต็นท์ได้หลายสิบหลังเลยครับ ไปดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ครับตรงนี้เป็นที่นั่งนะครับ มีสะพานข้ามไปตรงนี้ด้วยครับ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งลานนะครับของที่นี่นะครับจะเป็นในโซนของป่าไผ่นะครับแต่โซนนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนิดนึงครับ ค่อนข้างสะอาดนะครับตอนที่เรามาก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับทำความสะอาดนะครับน่าจะมีการดูแลพื้นที่อย่างดีนะครับ มีไฟฟ้านะครับที่นี่นี่ครับโซลาร์เซลล์นะครับทุกจุดเลยนะครับ นอนฟังเสียงน้ำที่ลำธารนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูที่กางเต็นท์ของเราในค่ำคืนนี้ครับนี่ครับวันนี้เราจัดชุดเต็มมาเลยครับ ค่ากางเต็นท์นะครับคิดเป็นหัวนะครับหัวละ200 บาทนะครับบัตร1ใบนะครับจะมีส่วนลด50 บาทสำหรับซื้อพวกน้ำปั่นน้ำกาแฟอะไรพวกนี้นะครับที่คาเฟ่ครับก็สามารถเอามาแลกได้ครับ นี่ครับในส่วนนี้ก็จะมีเรือด้วยนะครับนี่ครับเป็นเรือพายครับก็สามารถพายรอบๆลานกางเต็นท์ได้นะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นจุดบริการปลั๊กไฟนะครับนี่ครับบริการปลั๊กพ่วงไฟนะครับสำหรับไฟฟ้ากำลังไฟไม่เกิน800 วัตต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับเมื่อคืนอากาศเย็นมากครับที่นี่อุณหภูมิเหลือประมาณ14 องศานะครับ บรรยากาศลานกางเต็นท์นะครับที่ My Dream เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเราและพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ